กฤษนะทัวร์ยกล้อสัปดาห์นี้พามาทัวร์ไหว้พระยุคโควิดกันต่อครับแน่นอนครับช่วงนี้ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามทีอย่าลืมนะครับแม้ว่าหลายท่านจะฉีดวัคซีนแล้วก็ตามทีแต่เราก็ยังต้องยึดหลักของ New Normal อย่างเคร่งครัดนั่นก็คือใส่หน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือบ่อยๆหรือไม่ก็นี่ฮะใช้สเปรย์ฉีดล้างมือก็ได้นี่นะผมนี่ไปไหนมาไหนตอนนี้ฮะต้องมีอาวุธประจำตัวเลยครับนี่ฮะ
Okay.
Double A Care นะครับทั้งหน้ากากอนามัยซึ่งมีสามสีนะฮะสีขาวสีเทาสีดำนะแล้วก็สเปรย์หรือว่าเจลแอลกอฮอล์ก็ได้ตามสะดวกนะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สนใจสั่งซื้อได้ทางออนไลน์สะดวกรวดเร็วฉับไวที่ Double A Delivery และวัดที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวชมกันในวันนี้หลายท่านเรียกว่าวัดเจดีย์กู้ชาติหลายท่านก็เรียกว่าวัดพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับวัดนี้วัดบางยี่เรือใต้หรือวัดอินทารามวรวิหารริมคลองบางกอกใหญ่หรือคลองบางหลวงย่านฝั่งธนกรุงเทพมหานครครับ ด้านหน้าครับพระอาจารย์ครับก็จะมีพระบรมราชานุสาวรีย์พระเจ้าตากสินองค์สีทองนี่นะครับเห็นหลวงพี่บอกว่ามีที่มาที่น่าสนใจเลยแหละครับ
เมื่อตอนก่อนฉลองยี่สิบห้าศตวรรษสมัยนั้นหลวงพ่อสนองอดีตผู้ช่วยเจ้าวาดวัดอินทาราม ก็ไปขอช่างจาก วัดพระแก้วมาหนึ่งคน มาบูรณะวัดอินทารามระหว่างนั้นในขณะที่บูรณะอยู่พระเจ้าตากท่านก็ไปเข้าฝันนายช่างให้ปั้นแบบนี้แต่นายช่างก็ไม่ยอมทำพระเจ้าตากก็เลย ไปเหยียบอก
ในฝันนี่นะครับ
ในฝันเนี่ยวันวันหลังไปเหยียบอก ทีนี้นายช่างโดนกระทืบอกเนี่ยในเมื่อท่านรับสั่งให้ปั้นก็ปั้นสิก็เลยต้องปั้นสมัยแรกๆเนี่ยก็จะเอารูปปั้นองค์นี้ใส่ราชรถแห่ไปต่อมาเนี่ยราชรถหักล้อหักก็เลยปั้นรูปเล็กขึ้นมาแทนวางไว้บนพระแท่นบรรทมในวิหารสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช องค์นี้ก็เลยอยู่ตรงนี้ถาวรแล้วพระเจ้าตากองค์นี้ถ้าใครมาประจำเนี่ยให้สังเกตใบหน้า บางวันหน้าบึ้ง
โอ้แต่วันนี้ท่านยิ้มหน่อยๆนะว่าวันนี้อารมณ์ดีนะ
แต่วันนี้อารมณ์ดี อารมณ์ดี แล้วช่วงโควิดหนักๆเมื่อสองเดือนก่อนท่านก็หน้าเศร้าๆใช่
อ๋อแล้วฮะ นี่หลวงพี่สังเกตตลอดเลย
สังเกตตลอด
แล้วพระอุโบสถหลังนี้นี่สำคัญยังไงบ้างครับหลวงพี่ครับ
ตามประวัติบอกว่าเป็นที่ถวายพระเพลิงพระบรมศพพระมารดาก็ตรงนี้
อ๋อพระมารดาพระเจ้าตากสินนี่นะครับ
ใช่ในช่วงท่านสิ้นพระชนม์แล้วก็เอาศพพญาพิชัยมาฝังไว้ตรงนี้ด้วยช่วงแรกๆ
เดี๋ยวพระยาพิชัยดาบหักอุตรดิตถ์นี่นะครับก็มาเผาที่นี่เหรอฮะ
ใช่ ใช่พอถึงสมัยรัชกาลที่สามเนี่ยวัดเริ่มทรุดโทรมสมัยนั้นพระยาศรีสหเทพเนี่ยท่านมีความรู้สึกว่า ถ้าปล่อยไว้โล่งๆเดี๋ยวคนจะเดินผ่านไปผ่านมา ก็เลย สร้างโบสถ์หลังใหม่ทับเลยพระโบสถ์หลังนี้ปัจจุบันเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชินวรซึ่งองค์ใหญ่มากใหญ่เหมือนกับพระพุทธรูปทองคำวัดไตรมิตร
และถัดมาจากพระอุโบสถหลังใหม่นะครับก็จะเป็นพระวิหารฟังธรรมนะครับพระอาจารย์ครับและด้านหน้าวิหารฟังธรรมก็จะมี รูปปั้นขององค์เทพนี่เทพไหนครับพระอาจารย์ครับ
ต้นเหตุที่ชื่อวัดอินทารามก็คือ มาจากพระอินทร์นี่แหละถ้าแปลง่ายๆก็คืออารามของพระอินทร์
โอ้แล้วเห็นบอกว่ารูปปั้นพระอินทร์นี่ก็มีที่มาที่ที่ที่ น่าสนใจฮะ
คือจริงๆองค์เดิมเนี่ยเกือบถูกทุบไปแล้ว
องค์เดิมนี่คือมาจากไหนครับ
องค์เดิมเนี่ยมีคน ที่เรียนของแล้วของมันแตกเขาก็เลยเอาองค์เดิมเนี่ยมาทิ้งไว้ที่ โคนต้นโพแล้ววันหนึ่งคนก็เอาย้ายมาไว้ตรงนี้พอปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ปลายปีมีการจะบูรณะวิหารหลังนี้อาตมากับนายช่างใหญ่เนี่ยสั่งทุบแต่ว่านายช่างที่สร้างเขาเกิดผูกพันไงไม่รู้ห่อพระอินทร์หนีเขาแล้วเขาไปซ่อมปรากฏว่า พอซ่อมเสร็จพระอินทร์ก็ไปเข้าฝันแล้วบอกหวยสองงวดติดต่อกัน <laughs> ไอ้พวกคนงานนี่ถูก
แล้วถูกไหมครับ
<laughs> ทีนี้ไอ้เราก็เลยเอ้าไม่กล้าขัดเอาตามศรัทธาเขาปล่อยเขาไป
<laughs>
ปล่อยเข้าไปพอทำพอบูรณะวิหารเสร็จก็เอาพระอินทร์มาไว้ตรงนี้ที่เดิมปางนี้เป็นปางประทานพรเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะขอพรให้มาที่นี่ท่านมาที่นี่มาเชิญชวนคน
อื ม
ให้ขึ้นไปฟังเทศน์ฟังธรรมพระสงฆ์
โอ้ครับ และด้านหลังนี่คืออะไรครับพระอาจารย์ครับ
ทางวัดเรียกว่ากุฏิพระพุทธองค์หรือกุฏิกรรมฐานเป็นที่ประดิษฐานพระนอนสององค์นอนตะแคงซ้ายหนึ่งองค์แล้วตะแคงขวาหนึ่งองค์ปกติพระพุทธเจ้าจะนอนตะแคงขวาเท่านั้นแล้วองค์นอนตะแคงซ้ายมายังไง เขาสร้างล้อกันพวกโหราศาสตร์เนี่ยจะมาทำบุญกับพระนอนตะแคงซ้ายเป็นการกลับกลับดวง
อ๋อเหมือนกับร้ายกลายเป็นดีอะไรเงี้ยนะฮะ
ใช่ส่วนหลังที่สองเนี่ยเป็น รอยพระพุทธบาท
เอะแล้วช่วงโควิดนี่มีญาติโยมเดินทางมากราบไหว้ขอพรมาที่วัดนี่มากน้อยแค่ไหนครับ
มาปกติ แต่ส่วนใหญ่นั้นน่ะก็จะมาตามนิมิตที่เทวดาประจำตัวเขาให้มา
อ๋อ อ๋อเหรอฮะ
เพราะปกติเนี่ยคนไม่ออก แต่หลายครั้งที่คนมาอาตมาอยู่ตรงนี้ก็บางทีเขามาขอทำบุญก็เลยถามว่า ไม่กลัวโควิดเหรอเขาบอกว่า มีอะไรดลใจให้มาให้ได้